สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับเฟอโรเล็บเหยี่ยวค่ะ หรือว่าเฟอโรเฮเลเล่นะคะ เป็นแคคตัสที่มีหนามแหลมนะคะ โค้งๆจะเป็นเอกลักษณ์ของเขาแบบนี้เนาะ ลักษณะนะคะเขาจะคล้ายกับเล็บเหยี่ยวนะคะ เห็นไหมคะ ตรงปลายเขาจะเหมือนเล็บเหยี่ยวมากๆเลย อันนี้ดูใกล้ๆนะคะ อ่าหนามของเขาจะมีสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ ยิ่งมองบีก็ว่าเหมือนเล็บเหยี่ยวนะคะทุกคน แต่ว่าฝรั่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า Fish Hooks Barrel Cactus นะคะ คือหนามของเขาเนี่ยจะคล้ายกับตะขอนะคะ หรือว่าเบ็ดนะคะ เลยเป็นที่มาของชื่อนี้เนาะ ซึ่งหนามของเขาเนี่ยจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เพราะว่าหนามของเขาเนี่ยเกี่ยวเจ็บมากๆเลยเนาะ เวลาจับหรือว่าเวลาจะเปลี่ยนกระถางน้องเนี่ยแนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ หรือหากระดาษมาจับนะคะ อ่าเห็นไหมคะ ยิ่งมองบีกว่าเหมือนเหยี่ยวกับตะขอเนาะ ซึ่งหนามของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเขามากๆเลยนะคะ อ่าน้องเนี่ยนะคะเฟอโรเล็บเหี่ยวเนี่ยมีถิ่นกำเนิดจากประเทศเม็กซิโกนะคะ ซึ่งมีเรื่องหนึ่งนะทุกคนที่น่ารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือผลของเขาเนี่ยสามารถกินได้นะคะ ลำต้นของเขาเนี่ยจะเป็นทรงกระบอกแบบนี้เลยนะคะ ลำต้นจะมีสีเขียวแบบนี้นะคะ บริเวณโคนหนามเนี่ยมันจะมีพุ่มสีขาวๆแบบนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะเห็นไหมคะบริเวณโคนหนามเนี่ยตรงตุ่มหนามอะค่ะมันจะมีพุ่มสีขาวๆแบบนี้เนาะ น้องเนี่ยจะออกดอกสีเหลืองๆนะคะ แดงปนสีน้ำตาลนิดๆเนาะ ดอกของน้องเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมแถมดอกใหญ่อีกด้วยนะคะ คือเลี้ยงไปสักพักนึงเนี่ยน้องก็จะออกดอกให้เป็นที่แบบชื่นชมสมกับเวลาที่รอคอยมานานมากๆเลยนะคะสำหรับบีนะ การขยายพันธุ์นะคะ น้องเนี่ยเป็นไม้ที่ไม่แตกกอเนาะจะขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องเนี่ยจะค่อนข้างมีราคานิดนึงนะคะ แต่ว่าราคาไม่ได้แรงขนาดนั้นนะคะทุกคน ถือว่าเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้เนาะ เพราะว่าน้องเป็นไม้เพาะเมล็ดเนี่ยก็เลยจะยากนิดนึงนะคะ จะแพงกว่าไม้ที่สามารถแตกกอได้เองเนาะ ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านแคคตัสทั่วไปได้เลยนะคะ ก็ราคาสำหรับต้นเล็กๆเนี่ยรู้สึกว่าที่ร้านจะราคาอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาทนะคะทุกคน ก็ถือว่าราคาไม่แพงนะคะ มาที่เรื่องดินนะคะ ดินเนี่ยควรจะเป็นดินที่ใช้สำหรับปลูกแคคตัสนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีความโปร่งนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีเนาะ ไม่แนะนำให้ใช้ดินสวนนะคะ เพราะว่าดินสวนเนี่ยจะมีความชื้นในตัวมากเกินไปจะทำให้น้องเนี่ยเน่าแล้วก็ตายได้นะคะ มาที่เรื่องแดดเนาะ น้องเนี่ยจะค่อนข้างชอบแดดนะคะ แต่ควรจะพรางแสงจะดีจะดีกว่านะคะ คือถ้าโดยปกติเนี่ยในแคคตัสในบางสายพันธุ์เนี่ยบีจะแนะนำว่าให้พรางแสงอย่างน้อยเนี่ย ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม แต่สำหรับเฟอโรเล็บเหี่ยวเนี่ยนะคะ แนะนำนะคะให้พรางแสงแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ คือให้น้องโดนแดดเนี่ยสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยจะเป็นแคคตัสที่ชอบแสงแดดนิดนึงเนาะ มาที่เรื่องการรดน้ำนะคะ แนะนำให้รดน้ำเมื่อดินแห้งแล้วจริงๆนะคะ ใครมีเวลานะคะ แนะนำให้ทดสอบหน้าดินก่อนเนาะ โดยการหาไม้ปลายแหลมนะคะ เสียบลงไปจนถึงก้นกระถางนะคะ ถ้าดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยไม่มีดินติดขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าน้องเนี่ย เอ่อ แห้งแล้วนะคะ ควรจะได้รับน้ำได้แล้วเนาะ แต่ถ้าน้องดึงขึ้นมาแล้วเนี่ยมีดินติดขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าน้องยังมีความชื้นอยู่ในตัวนะคะ ไม่แนะนำให้รดน้ำเนาะ ก็สำหรับเฟอโรเล็บเหี่ยวก็จะมีประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ สามารถไปหาซื้อมาสะสมในคอลเลกชันของตัวเองได้เลยนะคะ เพราะน้องมีเอกลักษณ์มากๆเลย สำหรับวันนี้นะคะ บีฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ จะพามารู้จักกับแคคตัสสายพันธุ์ไหน อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับ